สงครามเชเชนครั้งที่หนึ่งหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสงครามรัสเซียเชเชนมันก็คือมหากาพย์การต่อสู้เพื่ออิสรภาพอันดุเดือดครับของสาธารณรัฐเชเชนแห่งอิชเคเรียที่ต้องเผชิญหน้ากับการลุกลานของสหพันธรัฐรัสเซียไล่ยาวมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สุดท้ายนั้นพวกเขาก็ลงนามกันในสนธิสัญญาครับและถอนกำลังออกไปเป็นอันจบเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นสามปีต่อมาครับรัสเซียกลับมาลุกลานต่อกลายมาเป็นสงครามเชเชนครั้งที่สองเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับ ซึ่งสงครามเชเชนครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีการประมาณการว่าทางรัสเซียมีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพันห้าร้อย นายส่วนนักรบเชเชนเสียชีวิตประมาณ สองพันแปดร้อย นายแต่ทางพลเรือนเชเชนเนี่ยแหละครับอาจจะมากกว่า สองแสน คนรวมไปถึงผู้บาดเจ็บเพราะงั้นเราไปดูจุดเริ่มต้นอดุเดือดกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของเชเชนนะครับมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบแปดจนถึงต้นศตวรรษที่ยี่สิบโดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับในช่วงการปกครองของชิคมันซูอิหม่ามคนแรกของคอเคซัสชิคมันซูเนี่ยได้รวมชาติพันธุ์ต่างๆเข้าด้วยกันจนกลายมาเป็นนักรบเชเชนขึ้นแล้วลุกขึ้นมาสู้กับจักรวรรดิรัสเซีย แต่สุดท้ายนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานจักรวรรดิรัสเซียได้จึงได้ผนวกดินแดนรัสเซียเข้ากับพวกเขาและเนรเทศผู้คนหลายพันคนไปยังตะวันออกกลางตลอดช่วงศตวรรษที่สิบเก้า จนกระทั่งเกิดการปฏิวัติรัสเซียขึ้นและการล่มสลายของจักรวรรดิรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ชนกลุ่มน้อยเชเชนได้พยายามที่จะประกาศอิสรภาพตนเองในช่วงเวลานั้นแต่พวกเขาก็ล้มเหลวก็จะเกิดเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตขึ้นมาปกครองรัสเซียโดยมีโจเซฟสตาลินนะครับเป็นผู้นำโซเวียตในช่วงเวลานั้นทำการปกครองทั้งเชเชนและปกครองตนเองจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกลุ่มเชเชนเนี่ยได้พยายามที่จะก่อกบฏและประกาศอิสรภาพให้กับตนเองอีกครั้งพวกเขาก็ได้รวบรวมนักรบเชเชนและก็อินกูเชียชนชาติอื่นๆมากมายภายในคอเคซัสทางเหนือนะครับประมาณ ห้าแสน คนให้ลุกขึ้นมาสู้กับโซเวียตก็นั่นแหละครับแตกไปพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะครับกลุ่มดังกล่าวโดนนวดคืนถูกกวาดล้างและเนรเทศไปยังไซบีเรียและเอเชียกลางทางโซเวียตได้ยกเลิกสาธารณรัฐเชเชนและอินคูเชียเพื่อเป็นการเอาคืนอย่างสาสม จนกระทั่งมาถึงช่วงรัฐบาลของพ่อใหญ่นิกิต้าครุชชอฟนะครับโดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แกก็บอกว่าเฮ้ยกลับบ้านกลับมาพัฒนาบ้านเมืองของเองได้แล้วเชเชนและอินคูเชียได้กลับมาพัฒนาฟื้นฟูสาธารณรัฐของพวกเขา การล่มสลายของสหภาพโซเวียตและสนธิสัญญาของสหพันธรัฐรัสเซียอย่างที่พวกเรารู้กันดีนะครับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยสหภาพโซเวียตล่มสลายแตกออกมามากมายกว่า สิบห้า ประเทศพี่ใหญ่ในตอนนั้นก็คือรัสเซียครับสิ่งที่รัสเซียขาดไปในตอนนั้นก็คืออำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจที่พังพินาศชาวรัสเซียมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนมาจากสายโซเวียตโดยตรงส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาติพันธุ์อื่นๆในนั้นมีความแตกต่างทางชาติพันธุ์และก็ศาสนา ที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันตีกันเองในภูมิภาคต่างๆในยุคโซเวียตพวกเขาจะได้รับพื้นที่พิเศษให้อยู่อย่างเป็นทางการห้ามตีกันแต่เมื่อโซเวียตแตกไปแล้วก็มารวมกันอยู่ในนั้นแหละครับป่าปนมั่วซั่วไปหมดเหมือนกับแฟนผีกับแฟนหงนะครับที่มาอยู่หมู่บ้านเดียวกันน่ะเห็นภาพป่ะตีกันเองเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวบอริสเยลซินก็บอกว่าเราต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปบวกกับตอนนั้นรัสเซียกำลังจะเลือกตั้งครับแกก็เอาประเด็นดังกล่าวนะมาหาเสียงเพิ่มคะแนนเร่งแก้กฎหมายแต่ละรัฐอย่างชัดเจนและให้มีความสงบไม่ตีกันอีกต่อไป เมื่อเยลซินกับรุสลันคัสบูลาตอฟได้เป็นประธานสภาสูงสุดของรัสเซียในตอนนั้นนะครับมีประธานคนเชเชนด้วยก็ได้ลงนามในสนธิสัญญาสหพันธรัฐแบบทวิภาคีว่าให้วัยรุ่นแต่ละหมู่บ้านเนี่ยอยู่กันอย่างสงบห้ามตีกันตีกันเมื่อไหร่นะเป็นเรื่องทั้งหมู่บ้าน โดยมีทั้งหมด แปดสิบหก จาก แปดสิบแปด รัฐบาลกลางนะครับบอกว่าเห็นด้วยโอเคแหละกับการปกครองตนเองในภูมิภาคและสิทธิพิเศษในการขึ้นภาษีโดยไม่ต้องขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางแต่มีเชสเนียหรือเชเชนนี่แหละครับและตาตาสถานที่ไม่ได้ลงนามข้อตกลงกับเขาด้วยแต่ในภายหลังตาตาสถานก็ยอมรับข้อตกลงครับคือโดนกดดันน่ะในตอนที่โซเวียตแตกกลุ่มติดอาวุธของพรรคสมัชชาแห่งชาติเชเชนที่ก่อตั้งโดยอดีตนายพลกองทัพอากาศโซเวียตคือดาชูฮาดูดาเยฟแกก็ได้บอกว่าเชเชนและอินกูเชียเนี่ยกูมีสิทธิเสรีภาพในการปกครองตนเองนะเว้ยโดยไม่ต้องพึ่งพารัสเซียด้วยซ้ำก็จะเกิดการเลือกตั้งภายในเขตการปกครองซึ่งพ่อใหญ่ดูดาเยฟได้รับคะแนนเสียงไปมากกว่า เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากผู้มาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางรัสเซียนั้นก็บอกว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคือมึงเลือกกันเองอะโดยที่ไม่มีรัสเซียไปเป็นคณะกรรมการกลางเข้าไปควบคุมจึงถือว่าการเลือกตั้งดังกล่าวเป็นโมฆะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับดูดาเยฟได้ประกาศอิสรภาพจากรัสเซียอย่างเป็นทางการว่าต่อไปนี้เชเชนเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับรัสเซียเลิกกันส่วนรัสเซียแท้ๆที่อยู่ในภูมิภาคนี้นะครับแล้วพวกกูเลือกอะไรได้บ้างล่ะพวกเขาก็พากันมารวมกันนะครับที่เหลืออยู่และประกาศเป็นสาธารณรัฐเทเรกคอแซกโดยมีเป้าหมายที่จะกลับไปเข้าร่วมกับรัสเซียให้ได้ต่างฝ่ายต่างสร้างกองกำลังขึ้นมาภายในภูมิภาคนี้ก่อกบฏขึ้นมาเล่นกันมากมายนะครับ บอริสเยลซินได้พยายามที่จะเข้าไปปราบปรามกบฏข้างในเพียงแต่ว่าการส่งกองกำลังเข้าไปก็โดนปิดล้อมที่สนามบินครับแตกคือโดดลงไปมันก็แตกอะเชเชนหรือเชสเนียหลังจากประกาศอธิปไตยเป็นครั้งแรกซิงซิงว่าถ้ารัสเซียมึงบุกเข้ามานะกูเล่นมึงแน่เพียงแต่ว่าพวกเขาก็เพิ่งสร้างกลุ่มไปได้ไม่นานนะครับเกิดการแบ่งออกไปสองฝ่ายซะงั้นส่วนที่หนึ่งบอกว่าพวกเราไม่รอดแน่ๆเศรษฐกิจบ้านเมืองอะไรต่างๆไม่มีเลยนะไม่เหลืออะไรเลยก็เลยพากันย้ายกลับไปอยู่รัสเซียส่วนอีกกลุ่มนะครับได้ประกาศอิสรภาพอย่างเป็นทางการกับรัสเซียภายใต้ชื่อที่ว่าสาธารณรัฐเชเชนแห่งอิชเคเรีย ความขัดแย้งระหว่างเชเชนกับรัสเซียก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ารัสเซียพยายามไปง้อแล้วก็ตามเฮ้ยเพื่อนกลับมารวมกันเถอะกูขอละเราพร้อมจะให้โอกาสนายเสมอนะ ถึงแม้ว่าการตัดความสัมพันธ์กับรัสเซียไปนะครับเศรษฐกิจของเชเชนจะพังพินาศไปเลยแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับสาธารณรัฐเชเชนก็คือการขายอาวุธและการปลอมแปลงธนบัตรครับโดยเฉพาะตลาดมืดนี่แหละครับเฟื่องฟูสุดๆไปเลยแต่มันก็ตามมาด้วยความวุ่นวายทางสังคมและสังคมผู้ชายเป็นใหญ่วัยรุ่นไทยบ้านตามชนบทนะครับก็เริ่มหันมาพกปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด คนรัสเซียแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอกับภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องเนื่องจากพวกเขาอยู่นอกระบบครับทำให้คนที่ไม่ใช่ชนชาติเชเชนมาตั้งแต่กำเนิดนะครับจำเป็นต้องหนีตายสิครับอยู่ไม่ได้ออกจากสาธารณรัฐเชเชนไปโดยปริยาย จนกระทั่งมันก็ได้เกิดสงครามกลางเมืองเชเชนขึ้นซึ่งก็ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเท่าไหร่ครับโดยกลุ่มที่เห็นด้วยกับกลุ่มต่อต้านพ่อใหญ่ดูดาเยฟพวกเขาก็เริ่มสู้กันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ฝ่ายค้านพยายามจะก่อรัฐประหารภายในรัฐเพียงแต่ว่ากลุ่มคนที่เห็นด้วยกับดูดาเยฟกลับมีเยอะกว่าทำให้กลุ่มรัฐประหารถูกปราบลงในเวลาเดือนกว่าๆครับ ในช่วงเวลานั้นดูดาเยฟได้รับความชอบธรรมได้รับการเสนอชื่อให้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีโดยตรงส่วนทางรัสเซียเองก็ต้องการพื้นที่ดังกล่าวนะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียด้วยบอริสเยลซินก็ได้ส่งกองกำลังทหารเข้าไปยังเขตความขัดแย้งประกบตามชายแดนเลยนะครับบอกว่าเข้ามาเจรจากันก่อนเพียงแต่ว่าฝ่ายป้องกันไม่บอกไม่กล่าวอะไรทั้งสิ้นนะครับสาธารณรัฐเชเชนได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินเลยและขู่รัสเซียไปว่าถ้าไม่เอาทหารออกไปจากชายแดนนะเดี๋ยวมึงเจอกลุ่มวัยรุ่นไทยบ้านติดอาวุธแน่ ศึกนอกยังไม่หายศึกภายในก็เอาอีกแล้วในระหว่างที่กำลังด่าทหารรัสเซียกลุ่มรัฐประหารได้ทำกันอีกรอบครับเป็นครั้งที่สองซึ่งก็ทำสำเร็จก่อนจะตั้งตนเป็นรัฐสภาชั่วคราวพร้อมเป็นทางเลือกที่สองสำหรับชาวบ้านที่ไม่ต้องการความรุนแรงโดยพากันเรียกร้องให้รัสเซียน่ะส่งทหารเข้ามาจัดการให้พวกหัวรุนแรงให้หมดเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับศึกภายในระหว่างทั้งสองเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการต้องการอำนาจเองซะมากกว่าโดยทางฝ่ายต่อต้านดูดาเยฟได้ให้เหตุผลไปอย่างชัดเจนว่าฝ่ายรัสเซียทำการสนับสนุนกลุ่มนี้อย่างลับๆไม่ว่าจะเป็นเงินทองอาวุธและอาหารทำให้การเข้ามาปั่นป่วนภายในน่ะจนเละเป็นขี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงนะครับโดยเป็นฝีมือขององค์กรความมั่นคงแห่งรัฐหรือ เอฟ เอส บี เข้ามากัดกันเองภายในนะครับและทำการแบ่งแยกดินแดนเป็นสองส่วน บอริสเยลซินได้บอกอย่างชัดเจนไปแล้วว่าไอ้พวกนี้เป็นกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงต้องกำราบให้สิ้นซากพวกเขาก็ยื้อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเวลานานถึงหกเดือนนะครับในเมื่อฝ่ายดูดาเยฟไม่ยอมนะจนกระทั่งวันที่หนึ่งธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับเยลซินได้ส่งกองกำลังทหารและสั่งการให้เครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างหนักใส่กลุ่มดูดาเยฟทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสิบวันเต็มๆครับ งานนี้เรียกได้ว่าเละเป็นขี้จนดูดาเยฟบอกว่าพอกูขอเขาได้ยอมรับข้อตกลงที่จะไม่ใช้กองกำลังอีกต่อไปและทางรัสเซียได้เข้ามาเคลมสาธารณรัฐเชเชนไปโดยปริยายโดยให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการฟื้นฟูดูแลความสงบขอเวลาอีกไม่นานแต่ใครจะไม่รู้บ้างล่ะครับว่าเรื่องวุ่นๆกำลังจะเกิดขึ้น สิบเอ็ด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับทางรัสเซียน่ะส่งทหารเข้าพื้นที่ไปมากกว่า สี่หมื่น นายข้ามพรมแดนรัสเซียเข้าสู่เชชเนียทำการปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายสำคัญสำคัญบีบบังคับให้ดูดาเยฟยอมรับเงื่อนไขไปอย่างมอสโกรวมไปถึงบุคคลสำคัญมากมายของเขาด้วยหลังจากนั้นก็เริ่มมีการเจรจาสันติภาพขึ้นนะครับแต่ดูดาเยฟไม่ยอมรับเงื่อนไขแต่อย่าลืมไปนะครับว่าทหารรัสเซียถูกตรึงกำลังไว้ที่นี่และกำลังจะเจอต่อเมื่อจู่ๆชาวบ้านได้พากันขวางรถถังนะครับขอร้องไม่ให้ทหารเคลื่อนทัพมีการประท้วงด้วยความรุนแรงต่อต้านทหารรัสเซียกันอย่างหนักจนทำให้ทหารรัสเซียนะครับเผลอใจไม่ไหวเหนี่ยวไกทีเดียวตุยเย่ไปห้าคนแต่ก็ยังถูกขัดขวางไม่ให้ปิดเกาะได้สำเร็จ ทางทหารรัสเซียน่ะโทรไปหากลาโหมกลาโหมโทรไปหาเยลซินเยลซินก็บอกว่าใครขวางเล่นแม่งเลยซึ่งคำพูดนี้แหละครับทำให้ทหารรัสเซียอาชีพนะจำนวนแปดร้อยนายทำการลาออกจากกองทัพทันทีวันนั้นเลยมี แปดสิบสาม คนในจำนวน แปดร้อย คนนะครับถูกตัดสินให้ถูกปลดออกจากราชการโดยไม่มีการจ่ายเงินเยียวยาพวกที่เหลือก็ยังคงทำหน้าที่รุกคืบกันต่อไปคือพยายามจะส่งทหารเข้าไปปิดล้อมหมดทุกตารางนิ้วแต่หน่วยต่อต้านรัสเซียก็ยังคงสู้ตายในตอนนี้พวกเขามีกลุ่มติดอาวุธลุกขึ้นมาสู้อย่างมากมายนะครับแต่ละพื้นที่ก็เล่นอาวุธกันหนักๆทั้งนั้นกลุ่มทหารพลล่มที่ทางรัสเซียภูมิใจนะครับโดดลงไปก็ถูกจับไปกว่า ห้าสิบ คนส่งเฮลิคอปเตอร์ไปแนวหลังก็โดนถล่มคืนครับซึ่งกว่าที่ทางรัสเซียจะปราบปรามกลุ่มติดอาวุธของดูดาเยฟหมดไปนะก็กินเวลานานกว่า ยี่สิบ วันส่วนกลุ่มนักรบเชเชนที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับหนีไปบางส่วนบางส่วนก็กลับมาสู้ต่อหนึ่งในเมืองที่สำคัญของสาธารณรัฐนี้ก็คือเมืองกอสนีครับทางรัสเซียต้องการจะปิดเกมให้ได้แต่ยังมีอุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือประชาชนเนี่ยแหละชาวบ้านพลเรือนมากมายก็ออกมายืนเป็นโล่มนุษย์ครับไม่ให้พวกเขาน่ะบุกทะลวงเข้าไปพวกเขาพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ทหารบุกไปยังเมืองกอสนี แต่แน่นอนว่าทางรัสเซียเองก็ไม่ได้แคร์อะไรนะกลาโหมก็ได้สั่งตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศและการระดมยิงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเจ็ดวันถล่มแบบปูพรมไปเลยครับ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวบ้านน่ะเสียชีวิตไปหลายพันคนภายในช่วงเวลาเจ็ดวันโดยมันเป็นการทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับการกระทำดังกล่าวทำให้ขวัญกำลังใจทหารรัสเซียถดถอยเพราะว่าภาพภายหน้าของพวกเขาน่ะเต็มไปด้วยซากชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากทหารส่วนใหญ่น่ะล้วนแล้วแต่เป็นทหารเกณฑ์ที่ได้รับการฝึกฝนมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนการตอบโต้ทหารรัสเซียในช่วงปีใหม่ก็คือกองพลปืนไรเฟิลที่หนึ่งสามหนึ่งนะครับถูกกลุ่มนักรบเชเชนนี่แหละกวาดไปซะเกลี้ยงการพยายามจะยึดเมืองกอสนีดูเหมือนว่าทางรัสเซียจะใช้เวลาค่อนข้างนานพวกเขาได้ใช้ยานเกราะมากมายในการบุกทะลุแต่ก็ล้มเหลวพวกเขาจึงเลือกใช้วิธีเดิมก็คือระดมยิงด้วยปืนใหญ่นะครับและเครื่องบินทิ้งระเบิด ถึงแม้ว่ากลุ่มนักรบเชเชนจะใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์แต่ทางรัสเซียก็ยังไม่สนเหมือนเดิมครับยังคงระดมยิงต่อเนื่องจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า การโจมตีของทั้งสองฝ่ายแม้จะมีความสูญเสียมากมายก็ตามแต่โดยรวมแล้วรัสเซียก็สามารถบุกทะลุเมืองกอสนีได้สำเร็จ ภายหลังจากการสู้รบมานานกว่า สาม สัปดาห์ติดนะครับกลุ่มนักรบเชเชนยอมทิ้งตำแหน่งตนเองลงไปทางใต้สู้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ หก มีนาคมก็สะง่องไปสรุปเหตุการณ์ระดมยิงแบบปูพรมของรัสเซียนะครับทำให้พลเรือนมากกว่า สามหมื่นห้าพัน คนเสียชีวิตส่วนฝ่ายรัสเซียเองสูญเสียรวมกว่า สองพัน นายเหตุการณ์นองเลือดที่เมืองกอสนีเมืองเดียวสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกบอริสเยลซินโดนคนทั่วโลกสาปแช่งแบบยับๆหลังจากการล่มสลายของเมืองกอสนีรัฐบาลรัสเซียได้ขยายพื้นที่ควบคุมอย่างช้าๆจากนั้นก็เริ่มขยับเข้าสู่ภูเขานะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้เองครับถูกเรียกว่าการสังหารหมู่ที่โหดที่สุดในช่วงสงครามเพราะว่ากองกำลังโอมอนนะครับและกองกำลังรัฐบาลรัสเซียได้ทำการสังหารพลเรือนไปมากกว่า สามร้อย คนในสถานที่แห่งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนภูเขาทางใต้รัสเซียได้เปิดฉากรุกไปตามแนวรบมีรถยนต์มากกว่า สามร้อย คันนะครับถูกขนย้ายไปยังเมืองใหญ่อันดับสองทางรัสเซียก็พยายามไล่ยึดไปทีละหมู่บ้านสองหมู่บ้านหมู่บ้านไหนไม่ยอมก็โดนครับพวกเขาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนพฤษภาคมมีโดนสวนบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วทหารรัสเซียเสียชีวิตไปกว่า สองพันแปดร้อย คนบาดเจ็บไป หนึ่งหมื่น คน ห้าร้อย คนสาบสูญกลุ่มนักรบเชเชนพยายามโต้กลับด้วยวิธีใหม่ๆก็คือการซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนของกลุ่มผู้ลี้ภัยเมื่อสงครามดำเนินไปนะครับกลุ่มนักรบเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นสายลับจับคนเป็นตัวประกันและเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการจับตัวประกันในโรงพยาบาลรัสเซียเหตุการณ์นี้ทำให้รัสเซียจำเป็นต้องหยุดยิงชั่วคราวนะครับเพื่อช่วยตัวประกันในโรงพยาบาลส่วนทางกลุ่มเชเชนก็ได้ใช้จังหวะนี้เพิ่มกองกำลังติดอาวุธซึ่งมีอย่างน้อยกว่า ห้าพันถึงหกพัน คนครับเข้ามาช่วยทางสหประชาชาติเองก็มองว่าสงครามในครั้งนี้นะมันไปกันใหญ่แล้วเนื่องจากมีเด็กวัยรุ่นไทยบ้านอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้งนั้นนะลุกขึ้นมาติดอาวุธแล้วเมื่อดินแดนของพวกเขาเริ่มถูกบีบให้เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับพวกเขาได้ใช้กลยุทธ์กองโจรสุดพีคคือวางระเบิดตามท้องถนนเพื่อถ่วงเวลาระเบิด handmade ครับแตกตุ้มปุ๊บก็เข้าตีปั๊บเลย กลุ่มนักรบเชเชนได้เข้าแทรกซึมไปยังเมืองกอสนีทำเนียนเป็นผู้ลี้ภัยสงครามก่อนจะเข้าโจมตีแบบสายฟ้าแลบสามวันต่อเนื่องทำให้พวกเขาสามารถยึดครองพื้นที่ของเมืองกอสนีมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับอีกอย่างที่สำคัญก็คือคลังอาวุธของพวกเขากลับมาแล้วเกมนี้จากผู้ไล่ล่ากลายมาเป็นผู้ถูกล่าซะเองทหารรัสเซียมากมายต้องพากันหนีตายครับบางส่วนติดอยู่ในตึกออกมาไม่ได้โดยเป็นการถูกกวาดล้างครั้งใหญ่จากกลุ่มนักรบเชเชนขบวนรถเสริมกำลังของรัสเซียที่กำลังเข้ามาช่วยก็โดนสอยเหมือนกันทำให้กลุ่มที่ยังติดอยู่ในเมืองเหมือนถูกลอยแพแต่โชคยังดีนะครับที่กลุ่มนักรบนะได้รับคำสั่งให้ล่าถอยไปซะก่อนไม่อย่างนั้นคงเกิดการล้างแค้นของรัสเซียแน่ๆพวกเขาก็ได้มาถอยอย่างหมู่บ้านที่ยึดไว้ก่อนหน้านี้ทำการไล่ยึดคืนไปเรื่อยๆภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนกองร้อยรถหุ้มเกราะของรัสเซียแตกพ่ายเป็นว่าเล่น ข่าวการสูญเสียและการพ่ายแพ้ของทหารรัสเซียนะครับทำให้คนรัสเซียเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่บางส่วนก็พากันเบื่อหน่ายกับสงครามเป็นอย่างมากจนกระทั่งเกิดการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รัฐบาลของเยลซินก็เริ่มมองหาทางลงนะครับพวกเขามองว่าต้องยุติความขัดแย้งลงไปให้ได้ก่อนจะเริ่มกดอันติใส่กลุ่มนักรบเชเชนครับอย่างขีปนาวุธนำวิถี ยิงถล่มปั๊บรัฐบาลเยลซินประกาศชัยชนะที่หน้าเฟซเลยว่าจบแล้วนะสงครามที่รัก แปด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับหลังจากโดนไปชุดใหญ่ไฟกระพริบมีการลงนามหยุดยิงชั่วคราวฉบับใหม่กับประธานาธิบดีรักษาการเชเชนเขาก็ได้ออกมาบอกว่าพอแล้วเลิกแล้วในขณะที่ทางผู้นำทั้งสองฝ่ายกำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าหยุดยิงแล้วนะแต่กองกำลังรัสเซียก็ยังเมินเฉยคำสั่งนะครับยังคงไล่ขยี้กลุ่มนักรบเชเชนอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนั้นการเลือกตั้งพ่อใหญ่บอริสเยลซินก็ได้รับตำแหน่งสมัยที่สองทางทหารรัสเซียก็รุกคืบอย่างหนักหน่วงนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาโดนตลบหลังคืนในขณะกำลังไล่ต้อนออกไปอย่างชายแดนแต่เมืองหลวงอย่างกอสนีนะโดนเปิดแบบสายฟ้าแลบอีกแล้วซึ่งนี่เป็นการโดนสวนเป็นครั้งที่สามครับครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วถึงแม้ว่าภายในเมืองจะมีทหารรัสเซียมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนส่วนกองโจรเชเชนมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนซึ่งอยู่ดีๆกองโจรดังกล่าวก็เพิ่มอย่างทวีคูณและทำให้พวกเขาสามารถยึดเมืองกอสนีคืนมาได้ในระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงฐานวิทยุฐานทัพและอาคารรัฐบาลรัสเซียเกมเลยโดยกรมยานยนต์ที่ สองเจ็ดหก ภายในวันนั้นมีทหารรัสเซียนะครับเสียชีวิตไปกว่า เก้าร้อย คนอาวุธและคลังกระสุนถูกโด้ไปจนหมดทหารรัสเซียหลายพันคนหลังจากโดนปิดล้อมอาคารไปก็ต้องออกมามอบถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้ชาวบ้านจะโดนลูกหลงไปถึง สองแสน คนนะครับมีทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแต่ทางรัสเซียเองก็ยังไม่ยอมเหมือนกันพวกเขาก็ได้ออกประกาศฉุกเฉินให้กับกลุ่มเชเชนไปว่าถ้าพวกมึงไม่ออกจากเมืองกอสนีเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะไม่อย่างนั้นมึงจะโดนปืนใหญ่และเครื่องบินถล่มพวกมึงแน่คนที่ซวยที่สุดสำหรับเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นชาวบ้านนี่แหละครับและพวกเขาเลือกอะไรได้บ้าง การประกาศสภาวะฉุกเฉินดังกล่าวนะครับทำให้ชาวบ้านนะถึงกับพากันร้อนไปเลยเพราะถ้าเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์บินเข้ามาจริงๆนะเมืองทั้งเมืองเละเป็นขี้แน่ๆชาวบ้านมากมายต่างก็พากันย้ายออกจากเมืองตามคำขู่ของรัสเซียไปก่อนที่ทางกองทัพจะดำเนินการแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้ายังไม่อยากให้เมืองเละเป็นขี้ไปมากกว่านี้ก็ต้องยอมมาคุยสุดท้ายนั้นทางกลุ่มนักรบเชเชนก็ไม่อยากให้เมืองเละไปมากกว่านี้ก็ยอมมาตกลงพูดคุยกันจนได้ร่างสัญญาลงนามข้อตกลงถอนกำลังหยุดยิงทั้งสองฝ่ายซึ่งมีวงเล็บพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยว่าด้วยการจัดตั้งกองกำลังป้องกันให้ชาวบ้านหากเจอโจรหรือขโมยขึ้นบ้านนะยิงได้เลยแล้วทั้งสองฝ่ายก็ถอนกำลังทหารออกจากเมืองแล้วเหตุการณ์ก็ค่อยๆซาลง ผู้บาดเจ็บและความเสียหายตามข้อมูลของเสนาธิการรัสเซียนะครับทหารเสียชีวิตกว่า สามพันแปดร้อยยี่สิบหก นาย บาดเจ็บ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นาย หายสาบสูญ หนึ่งพันเก้าร้อยหก นาย ตัวเลขอย่างเป็นทางการของรัสเซียระบุว่ามี ห้าพันห้าร้อย นายครับและ เจ็ดร้อยห้า นายหนีทัพส่วนทางนักรบเชเชนคาดการว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สามพัน คนถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับเสียชีวิตพลเรือนเสียชีวิต สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คน บาดเจ็บ สองแสนสี่หมื่น คน หายสาบสูญอยู่ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน ส่วนใหญ่ถูกทิ้งระเบิดที่เมืองกอสนี ในข้อตกลงทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะแลกเปลี่ยนนักโทษกันทั้งหมดซึ่งจะดำเนินการเมื่อสงครามสิ้นสุดสนธิสัญญาสันติภาพมอสโกข้อตกลงคาซัสยอตถูกเขียนขึ้นสำหรับการลงนามในข้อตกลงเพิ่มเติมนะครับอีกถึงสองฉบับระหว่างรัสเซียและเชเชนเยลซินและมาฮาดอฟได้ลงนามข้อตกลงเกี่ยวกับสันติภาพทางเศรษฐกิจและการชดเชยแก่ชาวเชเชนที่ได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่างปี เก้าสิบสี่ จนถึงปี เก้าสิบหก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รัสเซียได้อนุมัติการนิรโทษกรรมนะครับสำหรับทหารรัสเซียและนักรบเชเชนที่กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับสงครามซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ไว้ใจกันจนนำไปสู่สงครามเชเชนอีกสองปีต่อมา อี พี ต่อไปนะครับพี่น้องเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ